หน้าไหนแซ่บกว่ากันหน้าช่มกับหน้าอําหน้าช่มกับหน้าอ่ำเล่นอะไรอ้าก็ตามโฆษณาไม่ตลกเลยวะไม่ฮาเลยเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนหน้าไหนแซ่บกว่ากันหน้าชามหน้าอําหน้าชามไม่เห็นจะคงจะขำอะไรเลยงานการมันไม่มีทำหรือไงร เล่นเ่เล่นเองน้าโอ้ยยังยังไม่ได้เอาหน้าอมอะไรเลยไอเงี้ไอ้หือลื่อตกมาจากไหนฮะหัวคนไม่ใช่ของเล่นเออตกขนาดนี้เอากับเอากับไปตกเล่นที่บ้านเลยไหมตัวเองนะแด้ได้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  Da-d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 a Pop the gas, pop the gas, pop the gas,